เรากำลังอยู่ในสมรสมรภูมิรบครับกัปตัน ยิง เฮ้ยจะสู้ยังไงวะแม่งคือแบบไหนลองเอาโผล่หัวไปดิโผล่หัวไปหน่อย
ดีกูว่าไม่มีแล้วไป
เฮ้ยนุกจะบึ้งฆ่าตัวตาย
เยอะ
ไอ้นุกมันโดดลงมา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 
เฮ้ย
นี่นี่ตามกูมาตามกูมาเฮ้ยมันคุยมันคุยอยู่ไอ้เหี้ย general ไอ้สัตว์หัวโลนเลย
เฮ้ยผู้พันเลยอ่ะมึงเจอระดับผู้พันบิ๊กบอสเลยอ่ะ
ผู้พันเนอะ โอ้โอ้โหมึงดูนี้ดิซากศพ เฮ้ยซากศพโคตรเยอะเลย ออกไปออกไปเร็วๆเฮ้ยไอ้นุกกลับก่อนกลับกลับกลับบ้านกลับบ้านนุกนุก
ดีดีอย่าอย่าอย่าโผล่หัวไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้นุก ไอ้นุกกูกูจะตายกลับมาก่อนนุกเลือดไม่มีไอ้นุกเลือดกูไม่มี
นี่นี่มีกระเป๋ายาขวามือนี่นี่มานี่
ไหนวะขวามือ อ๋อ
ตรงนี้ตรงนี้เก็บเลย
ของใครไม่รู้แต่ที่รู้ขอบคุณมากกัปตันกำลังวิ่งออกไป
อ๋อมันมีเพื่อนข้างบนอยู่ไม่อะไรไม่อะไรเฮ้ยเพื่อนเราเริ่มมาตึกนี้แล้วว่ะโอเคโอเค
เออ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันทะลุเหรอ
เออมันยิงทะลุไอ้นุกโอ้โหเจ็บมาก
ดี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 เลือดเลือด
เออเลือดไอ้แล้วมึงวางตรงนี้กูแตกดิ ไอ้เหี้ยวางวางตรงกลางนะพ่อมึงเออ ไอ้นุกขึ้นข้างบนปะขึ้นข้างบนปะมันมีช่องอยู่เว้ยเนี่ยมึงดูเพื่อนเราดิ หัว
กูบอกว่าข้างบนน่ะสู้ยาก
เหรอมันเป็นตัวโอ้เพื่อนโดนโดนโดนเสยไปหน่อย
เออคือมึงโผล่หัวไปมึงก็จะตายแล้วข้างบนน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนมีคนปีนมาเฮ้ย ไอ้นุก
กูโดนระเบิด
ไอ้นุกตาย
ทีมกูเหลือครึ่งตัว
โอ้เหลือแต่ยาทิ้งไว้ โอ๊ยมาตายไปหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นผี เฮ้ยมึงเป็นผีเหรอเก็บยาก่อน ไอ้เหี้ยกูยิงมันตายแล้วเว้ยแต่มันยิงปืนต่อได้สัตว์เอ้ยมึงแม่งสู้จนถึงเลือดจุดหยดสุดท้ายจริง
เฮ้ยมีคนเดินขึ้นภูเขาอีกแล้ว
นี่ <laughs> ขึ้นภูเขาขึ้นไปทำเหี้ยอะไรระเบิดเต็มเลย มึงก็ยังจะขึ้นไปอีกนะ
กูเอาใจช่วยไหม
มาไปตรงตึกกลางตึกกลาง นี่
ได้ได้ได้กำลังไปกำลังไป
นี่นี่เพื่อนกำลังเข้าไปเพื่อนกำลังโอบล้อม
ชาร์จชาร์จ
โอบล้อมเข้าไปเลยเฮ้ยใครอะเอาเพื่อนดีวะ เฮ้ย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  โอ้
เล็กน่าเกลียด
โคตรมั่วเลยไอ้นุกไอ้นุกกูเองกูเองกูตายกูตาย โอ้ ไอ้นุก โอ้ตัวกูไหล ไอ้นุกหลังมึงหลังมึง เฮ้ยมันก็มันเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับเกม Roblox ในโหมดที่แบบแม่งเหลี่ยมๆโง่ๆ
ไอ้เหี้ย
ไม่คิดว่าเกมโง่ๆเนี่ยแม่งแบบแม่งจะสนุกขนาดนี้คือแบบเล่นได้ยาวๆเลยอะ
พอมันเล่นมั่วๆไปแบบ
ถ้ามีเติม Robux ด้วยนี่ก็คงมันน่าดู น่าจะมีนะซื้อคาร์ดปะเท่าที่เห็นเมื่อกี้แต่ช่าง
มีมีซื้ออาชีพไง
ลูกตามมาเข้ามา
กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
เร็วๆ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 ถือปืนด้วยถือปืนด้วย
เฮ้ยกูเห็นแล้ว มึงถือตรงเนี้ยไม่มีศัตรูหรอก
ไม่มีหรอกมันอยู่ในตึกกันหมดเลย
เลยแล้วมือ
มันอยู่ในตึกกันหมดเลยมันอยู่ในตึกกันหมดเลย มึงดูมึงดูเพื่อนเพื่อนกำลังเข้าไปแบบประชันชิดข้างบนมีข้างบนมี
ข้างบนมันอยู่ข้างบน อ๋อ
เอ้า
แสดงว่าเพื่อนฆ่าหมดแล้วเอาดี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 
โอ้โหเพื่อนกูแม่งโคตรสังหารเลยอะ มันยิงผ่านกระจกไม่ได้เว้ยปืนอะรู้สึกนะ มาดิ โอ้ไอ้นุกเจ็บปวดกูเจ็บปวดเอาเอาใครเอาเอาไอ้เหี้ยกูเหยียบหัวเพื่อน
แลกกันไปแล้วตายคู่
โอ้โหเพื่อนแตก เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใคร เฮ้ยอืมเฮ้ยโอ้เยอะไปหมดอืมเฮ้ยเราต้องยึดให้ได้นะ สมรภูมินี้เราต้องชนะใช่ไหมเพื่อน
ใช่
โอ้
อ่า
โอ้ยร้องเป็นหมาเลยกู ร้องเป็นหมาเลยอ่ะโอ้ยเจ็บมากโอ้โอ้โอ้โน มาดิตัดมาอ้อ
ดีเราลืมอะไรไปวะ
ลืมอะไรวะ
โอวอซีไงดี
เออจำได้ว่าจะ cast World War Z นะฮะลืมช่างแม่งเกมนี้มันกว่านุก
กูวิ่งเร็วมากกูเป็นแอสซอลดิม
ไอซาวิ่งเร็วเหรอ
เออมันเขียนว่า extra movement speed อะ
โอ้สายวิ่งนั่นเองนั่นเองนะ
ดูวิ่งดิ
เฮ้ยใครแม่งมาอืมมาดิมาดิปืนกูแรงนะ มาดิเฮ้ยหมวกหลุดโอ้ ไม่เป็นไรกูเป็นตัวมีหมวกอืมเอาหมวกมาใส่ก่อนเปลี่ยนหมวกเปลี่ยนใบใหม่ หมวกหลุดอะ เฮ้ย
หมวกเหม็นน่ะ
ไอ้นู้นมีคนชาร์จมาหากูโอ้ยเกือบ <laughs> ตายเหี้ยมันมันเริ่มปิ้นออกมาแล้วนู้มันเริ่มปิ้นออกมาแล้ว ไอ้นู้อยู่ไหนเนี่ยมึงมึงอยู่ไหนเนี่ยกูยังไม่เจอตัวมึงเลยเนี่ย
อยู่ข้างอยู่ข้างวิ่งวิ่งอ้อมมา
วิ่งอ้อมกูก็โดนระเบิดแลนด์ไม้ไปเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ดีเมกูหลุด
โอ้ กูแตก เฮ้ยวิ่งโคตรเร็วเลยไอ้นุขวามีตัวหนึ่งนะปืนกลหนัก มึง
ไม่กลัว
มึง มึงแม่งวิ่งเป็นแบบลูกผู้ชายวิ่งแบบแหลกๆด้วยนะ สู้สู้สู้
มันยิงตามกูไม่ทันหรอก
เลยนุกนุกนุกขวาขวามี
อย่า
โอ้สู้แบบแหลกๆเลย
เออ
สู้แบบแหลกๆตายแบบแหลกๆสู้แบบแหลกๆแล้วก็ตายแบบแหลกๆวะ
เฮ้ยมันจะตายอยู่แล้วนะ
เฮ้ยทำไมกูยิงมันไม่ตายวะ
เฮ้ยกูชอบวิ่งเร็วดิ เฮ้ยมันบุกแล้วอ่ะมันบุก
มันบุกแล้ว
ฐานแล้วนี่หว่า
เฮ้ยมันหายไปไหนอะ
เออ
เฮ้ย
โดนแลนด์ไม้
แต่มึงเนี่ยวิ่งไปบนเขาทำไมอะ เฮ้ยคนนั้นมันหายไปไหนอะเอากูหลุดเหรอ อุ้ยมีคนยิงบาซูก้ามาจากข้างหลังกู โอ้โอ้ โอ้แม่งมีคนยิงกดกูอะ มาดิอ้อ <laughs> สู้ยังไงวะเนี่ยมันจะชนะไหมเนี่ยวันเนี้ยมันไม่ชนะแล้วมั้ง มาแล้วครับพลทหาร X-Man ผู้นี้เฮ้ย วันจะหาหัดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวัน วันทหาหัด กูลืมภาษา กูลืมภาษา
วันวันที่อาหัดด
วันทียาหัดเออ
โอ้
กูลืมอ่ะไปนุกวิ่งเลยเราเร็วอยู่แล้วเรื่องความเร็วเราไม่ได้มีเสียเปรียบใครเชื่อกู
อยู่ไหนวิ่งเลยไม่ต้องแคร์
โอเคเหอะนุก
โอ้ยเต็มเลย
เฮ้ยนุก โอ้โห
โอ้ยโอ้ย helmet protection ว่ะ
เฮ้ยนุกเราวิ่งเร็วเราวิ่งเราวิ่งยิงเร็วมากเลยนะแบบคือมันยิงเราไม่โดนอ่ะมึงดูดิเวลาแบบหลบซ้ายหลบขวา
หัวมันหลุดแล้วหัวมันหลุดแล้ว
เอาตายหัวโลนเลยโดนยิงหัวเลยไปนุกเราไปต่อวิ่งเร็วมาก แต่เราไม่มีเลือด
เดี๋ยวดิม
แต่
smoke screen
อุ้ยสมุกกินเนี่ย เฮ้ยนุกวิ่งไปเอาไอ้เหี้ยนั่นดิที่มันหลบหลังเนินอ่ะเอามาดิ อืมล้มล้มมานี่มานี่เฮ้ย ไอ้นุกช่วยหน่อยไอ้นุก
ยิงกู ยิงไม่โดน
ไอ้นุกวิ่งวิ่งวิ่งอ้อมหลังดีกว่าอ้อมหลังตึกเนี้ย ได้
ดีมันโล่งจริงๆมันโล่งเอ้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
อ้า
ไอ้เหี้ยกูตกใจเลยมันยิงลูดหลังไอ้นุกแตกเลย เฮ้ยนุกทำ
เออก็เมื่อกี้ก็ดูแล้วว่าเออมันไม่มีนี่หว่า
ไอ้นุกทำไงดีเลือกกูไปอ่ะ
ดีมมีคนดักจุดเกิดไอ้เฮียดีมมันดักจุดเกิด
จุดเกิดเลยเหรอมันมันมัน
เอ อจุดเกิดเราอะ
มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอไหน อ๋อนี่เหรอตายซะไอ้เหี้ย
เออนั่นแน่นั่นแน่
มันมันจะห้าว
เกิดมากูงงใครยิงกูวะ
มันจะห้าวเกินไปเปล่าวะไปนุกเราวิ่งวิ่งโอ้โหเราวิ่งโคตรเร็วเลยอ่ะคือเวลาเรายิงใช่ไหมเวลาซ้ายขวามันยิงไม่ตามไม่ทันเลยเว้ยเราเร็วมาก
แอดซอลไง
เฮ้ยกูวิ่งถอยหลังว่ะไอ้เหี้ยกูเป็นลับในไอ้นี่เว้ย Trail Runner โอ้ no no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  เออใครใครใครที่เคยเล่นเกมนี้นี่คือแบบ
เฮ้ยกูเห็นศัตรูแล้ว
ไม่เด็กเลยนะเฮ้ยหมวกหลุดเลยเหี้ยกูยังไม่ทันกูยังพูดไม่จบเลยเหี้ย
smoke screen อ่า
ไอ้เหี้ยเสียงร้องแบบยังเสียวเลยเออ
เดี๋ยวตาท้ายอีฟเปลี่ยนเกมเลย
เออถ้าเรายึดไม่ได้นี่กูเลิกเล่นแล้วนะไอสัตว์เกมเหี้ยนี่
มันยึดไม่ได้หรอกเอาอะไรไปยึด
<laughs> จะเอาอะไรไปยึดแต่จะมีสามทหารเสือขึ้นไปบนเขาแล้วก็ระเบิดตายอยู่เลย น่ะโดดอยู่น่ะตายไหมน่ะเดี๋ยวดูดิ เฮ้ยโอ้โอ้มันบุกมันบุกบ้านเรา ไอ้นุกมันบุกบ้านเราทำไงดี มันก็โดนยิงอยู่วะนี่ไอ้นุกไอ้นุก ไอ้นุกขวาขวาด้านบน
อยู่ดู
เฮ้ยนุกขวามึงขวามึงโอ้ กูดิ้นเลย
นี่ไงกูฆ่าไปละขวากู
กูเห็นมึงนอนข้างกู มึงฆ่าอะไรมึงฆ่าอะไร
ไอ้เหี้ยไปออก
อีกตาดินุกอีกตาดิ โอ้ยนุก
เฮ้ยกูออกมาแล้วเนี่ย
ต้องออกแหละเอาไปว่าเราจบเกมเกมนี้เหอะฝั่งเราเหลือแค่สามคนฝั่งนู้นมีเป็นสิบเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย พอกันทีเกมส้นตีนนี่